ก็สวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยว สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทำปาล์มนะ เคล็ดลับ นะอันนี้เป็นไม่ใช่วิชาการนะครับไม่ใช่ตามนักวิชาการนี่เป็นวิชา ที่ทำเองนะ ตามหลักวิชาการ เข้ามาครับมาดู ตามหลักวิชาการนะครับ การไว้ทางใบของปาล์ม นะ เขาจะไว้1 2แล้วก็3อีกชั้นหนึ่ง นะแต่ของผมนะ ไม่ไว้ตามตรงนั้นนะผมจะไว้แค่1ทางที่เป็น ทลายมัน นะจะไม่ไว้ตามวิชาการที่เขาบอก ผมจะถือว่าอะไร สารอาหารสารปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ที่เราใส่ไปเนี่ยถ้าเราไว้ทางเยอะ นะมันก็ไปเลี้ยงทางเยอะ เราต้องการลูกมันนะครับ หนึ่งทางเนี่ย มันต้องคือหนึ่งทลายเนี่ยมันทางแบบเนี้ยเหมือนทางอันนี้ นะจะตัดแต่งออกได้เลย นะเนี่ยคือทลายตัดไปแล้ว ก็คือตัดแต่งทิ้งไปได้เลย นะไม่จำเป็นต้องไว้ นะครับความเชื่อนะว่า ไว้แล้วเดี๋ยวคอมันจะรีบจะอะไรก็แล้วแต่ เอาออกไป เนี่ยต่อมาเราทำยังไงให้ทลายมันใหญ่ นะ เข้ามาดูใกล้ๆกัน เราสังเกตดู นะ ทลายปาล์มเนี่ย ออกมาแล้วมันตั้งอยู่บนทางใบ เนี่ย แล้วมันหนีบมันจะ หนีบไว้อยู่กับต้น นะแล้วมันทำให้ทลายเราเนี่ย มันลีบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยมันนะ เรานึกถึงตามหลักความเป็นจริงอ่ะมันบีบอัดอยู่อ่ะนะแล้วเราสังเกตดูว่าลูกที่เราพาไปขาย ตัดไปขายมันจะแบนอยู่ข้างหนึ่งนะ เราต้องช่วยมันนะวิธีการช่วยเนี้ย ของผมจะใช้วิธีนะ จะแทงไอ้ข้างนี้ก็ได้ หรือจะเอาหลังทางมันตรงนี้ นะ ให้มัน เพื่ออะไรเนี่ยพอเราทำเป็นแผลให้เป็นแผลพอสมควร เนี่ย มันก็จะ ง่ายต่อการในการที่ทลายมันจะ ขยายลูกออกมา แล้วมันดันทางออกมานะแต่ถ้าเราไม่ตัดมันเนี่ยมันแข็งนะนี่ดึงนั่นเลย เห็นไหมมันไม่ออกมานะครับเนี่ยต้องช่วยมัน นะ มันไม่ได้มีผลอะไรเลย นะ อันต้นนี้นะครับดูเดี๋ยว เราก็ช่วยมัน เนี่ยผมใช้วิธีนี้นะพอดึงออกมาเห็นไหมทางมันจะ โน้มง่ายลงมามันจะนิ่มมันก็ง่ายต่อการในการที่ว่าลูกขยายออกมา ทางใบที่เขาบอก มัน เนี่ยแบบนี้ มันไว้ไปมันก็หนักต้นนะ เอาออกไป มันไม่ต้องคลุม เนี่ยเอามาดูฝั่งนี้ครับเนี่ย เห็นไหม เราสังเกตดู มันยังหนีบอยู่นะ มันก็เป็นทางแค่ชั้นเดียวไอ้ตรงนี้เอาทลายไปแล้ว นะทำยังไง เนี่ย อันนี้บากข้างนะผมบากข้างไว้หน่อยนึง นะ เนี่ยบากหลังเลย ไม่ต้องไปกลัวว่าน้ำลงน้ำเลี้ยงอะไรต่อมีอะไรตามความเชื่อ มันเป็นความเชื่อเก่าๆ นะครับ นี่ทำมาแล้วเห็นผลเนี่ย นี่ในการสังเคราะห์แสงของมันนะครับไอ้ หน้าทางตรงนี้มันยังไม่เป็นแผลมันก็สามารถ ปรุงอาหารสังเคราะห์แสงอะไรได้ของมันนะ ทางอื่นเยอะแยะที่ปรุงอาหารนะความเชื่อ ลองทำดูนะครับลองทำดูนะอันนี้คือที่ผมทำจริง นะ แล้วก็ลองทำมาตลอด ดู ต้นปาล์มของผมเห็นว่าจะไม่ไว้ทางให้มัน คือไว้ทางแค่อะไรที่ทางที่มีลูก อันไหนไม่มีตัดทิ้งอย่าให้มันไปเป็นภาระของต้นอยู่ นะครับก็หวังว่า นะ พี่น้องเกษตรกรนะครับก็ลองเอาเทคนิคมันไม่ตายตัวการทำเกษตรมันไม่ตายตัว นะครับก็ลองไปใช้นะครับลองดู นะครับวันนี้ก็ขอ ลาพี่น้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้ามีเทคนิคมีอะไรดีๆมาฝากอีกครับ